ครับก็เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็เป็นตัวการบินไทยนะครับ ถ้ามองในแง่ของผลประกอบการไตรมาสสามเนี่ยกำไรออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบหก ล้านนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่เรามองไว้ที่ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด ล้านนะครับก็ดีกว่านิดหน่อยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรายการต่างๆเนี่ยออกมาก็มองว่าใกล้เคียงกับที่เราประมาณการไว้นะครับโดยถ้าหากมาดูในเรื่องของผลการดำเนินงานจริงๆเนี่ยจะพบว่าจะขาดทุนจากการดำเนินงานอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดสิบสาม ล้านนะครับหรือเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year จากปีที่แล้วที่ขาดทุน สามพันสองร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับแต่การที่สามารถรายงานกำไรสุทธิออกมาได้เนี่ยเนื่องจากก็มีรายการพิเศษที่เป็นลบเข้ามาหนึ่งตัวก็คือในเรื่องของการตั้งด้อยค่าเครื่องบินเข้ามา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะครับแต่ก็มีเป็นบวกเข้ามาซึ่งก้อนใหญ่กว่าก็คือในเรื่องของกำไรอัตราแลกเปลี่ยนที่สูงถึง เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ ล้านนะฮะเนื่องจากเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับยูโรแล้วก็เยนนะฮะซึ่งเป็นเงินสกุลหนี้หลักนะครับก็เลยเป็นเหตุผลให้ในไตรมาสสามเนี่ยยังสามารถรายงานกำไรสุทธิได้นะครับในส่วนของไตรมาสสี่นะครับถ้าหากมาดูในเรื่องของผู้ใช้บริการสนามบินนะครับแล้วก็ตัวเลขนักท่องเที่ยวของกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับเราจะพบว่าตัวเลขผู้ ผู้เดินทางนะฮะจากต่างประเทศเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นบวกแล้วในเดือนตุลาคมนะครับแต่ถ้าหากมาดูในแง่ของตัวเลขสถิติของตัวการบินไทยเองเนี่ยยังพบว่าในเดือนตุลาเองเนี่ยจำนวนผู้โดยสารนะฮะยังคงปรับตัวลดลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะครับแล้วก็ตัว Cabin Factor เองเนี่ยยังคงลดลงนะครับมาอยู่ที่สักประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของยอด Booking นะครับในเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวานะครับก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด แล้วก็ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังถือว่าการฟื้นตัวเนี่ยยังไม่ได้กลับมาอย่างเต็มที่นักนะครับโดยจะพบว่าผู้โดยสารนะครับผู้ผู้โดยสารนะครับในภูมิภาคเนี่ยเริ่มกลับตัวดีขึ้นนะครับแต่ฝั่งยุโรปเนี่ยยังไม่ดีนะฮะเนื่องจากยังคงมีเรื่องของความกังวลในเรื่องของการประกาศใช้กฎอัยการศึกอยู่นะครับประกอบกับประเทศต่างๆในแถบนี้เองเนี่ยก็มีการงดค่าธรรมเนียมวีซ่าก็ทำให้นักท่องเที่ยวเองเนี่ยมีทางเลือกในการท่องเที่ยวในประเทศอื่นๆมากขึ้นนะครับในแง่ของรายได้ต่อหน่วยเนี่ยมองยังคงทรงตัวนะครับหรือดีขึ้นได้บ้างนะฮะก็ทำให้ในแง่ของการดำเนินงานเองเนี่ยยังไม่ได้กลับมาดีเท่าที่ควรนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มองว่าในแง่ของการดำเนินงานเองเนี่ยน่ายังคงเป็นบวกได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีการในเรื่องของการตั้งด้อยค่าเครื่องบินแล้วก็สินทรัพย์เข้ามานะฮะซึ่งใน ปีนี้เนี่ยตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งก็มีการทยอยตั้งมาอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็คาดว่าในไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะมีการตั้งอีกนะครับซึ่งเรามองว่าน่าจะตั้งใกล้เคียงกับไตรมาสสามนะครับแล้วก็เงินบาทที่เคยแข็งค่าขึ้นก็เริ่มกลับมาอ่อนค่าลงในช่วงนี้นะครับเราก็มองว่าอาจจะเห็นการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนในไตรมาสสี่นะครับก็คาดว่าในปีเราก็ได้มีการปรับคาดการณ์ในปีห้าเจ็ดนะครับจากเดิมเนี่ยที่มองว่าจะจะมีขาดทุนสุทธิเนี่ยสักประมาณ เก้าพัน กว่าล้านบาทเนี่ยปรับเป็นขาดทุนสุทธิที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านบาทนะครับ โดยหากดูในแง่ของการดำเนินงานเนี่ยเราจะพบว่าจะขาดทุนสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เกือบ เก้าร้อย ล้านนะครับ ส่วนในปี ห้าแปด เองเนี่ยแนวโน้มเนี่ยดีขึ้นนะครับ หากไม่มีปัญหาเรื่องของการเมืองรวมถึงหากมีการยกเลิกกฎอัยการศึกนะครับ ก็มองว่าจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งยุโรปแล้วก็ภูมิภาคเนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะ อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวการบินไทยเองเนี่ยยังอยู่ระหว่างการทำแผนปรับโครงสร้างองค์กรนะครับ ปรับเส้นทางบินนะครับ แผนการปรับระวางปรับ ปลดระวางนะครับ แล้วก็ซื้อเครื่องบินใหม่รวมไปถึงแผนการลดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ซึ่งจะมีการพิจารณาแล้วก็น่าจะเห็นความชัดเจนในเดือนธันวานะครับ เรามองว่าการปรับโครงสร้างเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นก่อน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการชดเชยค่าพนักงานที่จะต้องเกษียณอายุก่อนกำหนดนะฮะหรือค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงองค์กรรวมไปถึงการต้องตั้งด้อยค่าต่างๆเกิดขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยประเด็นบวกเข้ามาก็คือในเรื่องของราคาน้ำมันที่อ่อนตัวลงอย่างชัดเจนในช่วงนี้นะฮะแล้วก็มองว่าในปีหน้าก็น่าจะยังคงอ่อนตัวอ่อนต่อเนื่องอยู่นะครับ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของภาระต้นทุนนะครับที่จะปรับตัวลดลงนะครับ เราก็ปรับประมาณการปี ห้าแปด นะครับขาดทุนลดลงมาอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ ล้านจากเดิมที่มองไว้เกือบ สองพันห้าร้อย ล้านนะครับ จากความเสี่ยงที่ยังมีอยู่นะครับในระยะสั้นแล้วก็แม้ข้างหน้าจะดูดีอยู่เนี่ยเราก็ยังคงใช้วิธี Price per book ที่ ศูนย์จุดหก เท่าราคาพื้นฐานยังเหมือนเดิมนะฮะที่ สิบสอง บาท ก็ยังคงคำแนะนำขายนะฮะเนื่องจากเรามองว่าราคาหุ้นที่ปรับตัวก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีเหตุผลสนับสนุนในการปรับตัวขึ้นนะครับ
ต่อที่กลุ่มธนาคารนะครับ ก็รายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนตุลาออกมาครบทุกธนาคารแล้วนะครับ โดยในเดือนตุลานะครับ กลุ่มธนาคารกลับมามีสินเชื่อเติบโตอีกครั้งนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ หลังจากเดือนก่อนนะครับ สินเชื่อของกลุ่มหดตัวลงนะครับทำให้สินเชื่อเติบโตจากสิ้นปี ห้าหก แล้วนะครับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับ ธนาคารส่วนใหญ่มีสินเชื่อเติบโตขึ้นนะครับ โดยส่วนใหญ่มาจากการเติบโตของสินเชื่อ เอส เอ็ม อี นะครับ และทำให้ตัว KBank นะครับ กลับมาเป็นธนาคารที่มีสินเชื่อเติบโตมากที่สุดในกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การเพิ่มขึ้นของสินเชื่อของ แอล เอช Bank นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มากนักนะครับ แต่ก็ยังทำให้ แอล เอช Bank นะครับ ยังคงเป็นธนาคารที่มีสินเชื่อเติบโตมากที่สุดในปี ห้าเจ็ด นะครับ ในส่วนของ เดือนตุลานะครับ มี สาม ธนาคารที่มีสินเชื่อหดตัวลงนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ เกิดจากยังคงเกิดจากสินเชื่อเช่าซื้อเป็นหลักนะครับ โดยธนาคารที่มีสินเชื่อหดตัวลงคือ เอส ซี บี ที แคป และ Tisco นะครับ ยังเอ่อเราคาดว่านะครับสินเชื่อในช่วงที่เหลือของปีนะครับน่าจะเติบโตต่อเนื่องได้อีกนะครับซึ่งจะส่งผลดีต่อ รายได้ของกลุ่มธนาคารให้เติบโตขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่ากำไรสุทธิในช่วงไตรมาสสี่นะครับน่าจะ ลดลงจากไตรมาสสามนะครับเนื่องจากเป็นปกตินะครับที่ช่วงไตรมาสสี่นะครับกลุ่มธนาคารจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามามากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสินเชื่อที่เติบโตขึ้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสสี่ปีก่อนน่าจะทำให้กำไรสุทธิเติบโตขึ้นได้ year on year นะครับ ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรสุทธิปี ห้าเจ็ด ของกลุ่มธนาคารไว้เหมือนเดิมนะครับที่ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านนะครับเติบโต สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับการเข้าช่วง high season ของการปล่อยสินเชื่อนะครับน่าจะทำให้สินเชื่อเติบโตในช่วงที่เหลือของปีนะครับและการกลับมาของโครงการลงทุนขนาดใหญ่ น่าจะส่งผลดีต่อการเติบโตสินเชื่อในปี ห้าแปด นะครับ ยังคงให้น้ำหนักการลงทุนของกลุ่มธนาคารมากกว่าปกตินะครับแล้วก็เลือก บี บี แอล นะครับราคาพื้นฐานที่ สองร้อยสามสิบสาม บาทเป็นหุ้น top pick ของกลุ่ม
จบยัง ตัวมั่นคงเคหการนะครับ ก็ดูแล้ว กำไรปีหน้าก็โตยากครับ ปีนี้ก็โตยาก ดูจาก ยอดจอง เก้า เดือนนี่ครับ ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เทียบกับเป้าเนี่ย ซึ่งเขาปรับลงมาเนี่ย สองพันสองร้อย เรายังว่าก็ยังลุ้นเหนื่อยเหมือนกันนะครับ โดยคอนโดเนี่ยเขามีอยู่อันเดียวที่เจริญกรุงนะครับ The August ที่เลย เอเชียทีคไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ถึงแม้จะปรับแผนผังแผนการขายแล้ว การขายก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ปีหนึ่งผ่านมาขายไปได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าโครงการ แปดร้อยหกสิบ ล้าน backlog ตอนนี้มีอยู่ แปดร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ เป็นโครงการบ้าน ที่จะโอน คิว สี่ ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ backlog คอนโดเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนี่จะโอนใน คิว สี่ ปีหน้า ทีนี้ถ้าประเมินยอดจอง คิว สี่ นี่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ซึ่งจะโอนเข้ามาใน คิว สี่ นี่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้าน รวมกับ backlog ที่จะเข้า คิว สี่ นะครับ อีกประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ รวมเป็น หกร้อยแปดสิบห้า ใน เก้า เดือนนี้ได้มาแล้ว หนึ่งพันหกร้อย เพราะฉะนั้นปีนี้ยอดโอนจะจบที่ สองพันสองร้อย คงจะลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้ margin จะดีขึ้น เพราะปีที่แล้วเนี่ยมีการโอนคอนโดเดอะเดนที่วิภาวดี ซึ่ง margin ต่ำมาก เลยฉุด margin ปีที่แล้วเป็น base ที่ต่ำ ทำให้ปีนี้เนี่ย margin กลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายจ่ายการตลาดจะลดลงเพราะปีนี้ไม่ได้เปิดโครงการอะไรมากนะครับ กำไรปีนี้ยังคงลดลงอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากผลกระทบจากยอดโอนที่ตกลงมากถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีหน้าเนี่ย ตอนนี้มี backlog ไปรออยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านจากโครงการ The August นะครับ ซึ่งเราคิดว่าในระหว่างปี หน้านะครับอาจจะขายเพิ่มเติมอีกมาสักร้อยกว่าล้านนะครับก็คิดว่าอาจจะทำให้ยอดโอนของคอนโดปีหน้าเนี่ยเข้ามา สองร้อยสี่สิบ ล้าน แต่ยอดโอนบ้านปีหน้าเนี่ยคงจะเป็นไปตามยอดโอนยอดจองบ้านนะครับซึ่งเราคิดว่าจะโต สิบเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ล้านจะโอนเข้าสัก หนึ่งพันหกร้อย นะครับเพราะฉะนั้นรวมสองส่วนเนี่ยยอดโอนจะทรงตัวนะครับจากปีนี้ Margin จะต่ำลงนะครับเพราะว่าคอนโด The August อย่างที่ทราบว่าขายช้าเวลาคอนโดขายช้าการปรับราคาก็ช้า Margin ก็จะลดต่ำลงไปอีกนะครับรายจ่ายการตลาดอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะบริษัทเนี่ยมีแนวโน้มมีแผนจะเปิดโครงการใหม่หกโครงการเป็นบ้านสี่เป็นคอนโดสองนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าการที่บริษัทเพิ่งมาลุกคอนโดช่วงนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมหรือไม่นะครับก็ดูแล้วจะช้าเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ย margin ต่ำลงรายได้ทรงตัวกำไรปีหน้าจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ดูราคาหุ้นตอนนี้เทรดที่ สิบ เท่ามองว่ามีหุ้นอีกหลายตัวในตลาดนะครับที่ พี อี เท่านี้แต่ว่ากำไรปีหน้าเติบโตชัดเจนกว่านี้นะครับคงคำแนะนำขายนะครับราคาพื้นฐาน สองบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ